Mako hantar semangatlah kepado adik kakok jadi ahli อส. Saat ni adik kakok. 4,000 ore lebih pakak tulung doh. Daripado serato adik kakok. Lagi ikuti bersamo adik kakok di pesan lagi.
จงฝ่าฟันกับความฝันเธอแม้ไม่ยิ่งใหญ่ อย่าให้ใครทำเธอไขว้เขว จงมั่นใจหากใครคนไหนว่าเธอขี้เหร่ เขามองไม่เห็นความจริง อย่ากังวลแม้ไม่มีใครสักคนเข้าใจก็ไม่เป็นไร เธอยังมีฉัน ว่าไงคนเก่ง เหนื่อยนักก็พักสักหน่อย หนักหนาแค่เพียงปล่อยวางมันลงข้างทาง เธอจงเข้มแข็งและเดินต่อไป ว่าไงคนเก่งของฉัน
โอเค ขอบคุณมากนะคะ ในฐานะของพี่ตาเล็กนะคะ เป็นหัวหน้าทีม เป็นหัวหน้างานอยู่ตรงนี้นะคะ พี่ต้องขอขอบคุณทีม อส. จากนนท์นะคะ น่ารักมาก
ก็ขอบคุณนะครับ ฝ่ายกรมการปกครองของจังหวัดชัยนาทที่ลงมาช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดสงขลา อำเภอหาดใหญ่ ด้วยใจจริงและรักเคารพนะครับ
ผม คุณตัวแทนของคนหาดใหญ่พี่ ขอบคุณมากๆ ครับ มีพูดไม่ออกอะพี่
ก็ไม่